สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ตารางคะแนนล่าสุด โดยมี 5 ทีมเซอร์ไพรส์ตอนนี้นะครับได้ 4 ทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีก 5 ทีมต้องลุ้นว่าจะเป็นใคร ซึ่งออสเตรเลียไปยืนรอเพย์ออฟแล้ว เพื่อที่จะพบกับอันดับที่ 3 ของกลุ่ม A ต้องลุ้นว่าจะเป็นใครระหว่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรืออิรัก ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปของ UAE มีคิวพบกับเกาหลีใต้ ส่วนอิรักพบกับซีเรีย เพื่อเข้าลุ้นตั๋วใบที่ 5 ของเอเชีย ไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกที่กาตาร์เรามาสรุปผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 วันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เกาหลีใต้เอาชนะอิหร่านได้ 2-0 เลบานอนแพ้กับซีเรีย 3-0 อิรักชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1-0 ออสเตรเลียแพ้กับญี่ปุ่น 2-0 เวียดนามแพ้กับโอมาน 1-0 จีนเสมอกับซาอุดิอาระเบีย 1-1 นะครับ อัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกลุ่ม A อันดับที่ 1 เกาหลีใต้ อันดับที่ 2 อิหร่าน อันดับที่ 3 UAE อันดับที่ 4 อิรัก อันดับที่ 5 เลบานอน อันดับที่ 6 ซีเรีย กลุ่ม B อันดับที่ 1 ญี่ปุ่น อันดับที่ 2 ซาอุดิอาระเบีย อันดับที่ 3 ออสเตรเลีย อันดับที่ 4 โอมาน อันดับที่ 5 จีน อันดับที่ 6 เวียดนาม บทสรุปนะครับ ตอนนี้ได้ 4 ทีมก็สู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์แล้วนะครับ ก็มีเกาหลีใต้นะครับ อิหร่าน ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบียนะครับ เข้าไปแล้วนะฮะ ส่วนเวียดนามนะครับหนึ่งเดียวจากอาเซียนของเรา แข่งไป 9 นัด ชนะ 1 แพ้ 8 ยิงได้ 7 เสียไป 18 นะครับ ก็ตกรอบตั้งแต่ไก่โหแล้ว และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็แพ้โอมานในบ้านของตัวเอง 1-0 นะครับ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนและเวียดนามหลังเห็นฟอร์มทีมชาติไทยชุดใหญ่ดวลกับทีมชาติเนปาล คอมเมนต์ที่ 1 ขอแสดงความยินดีไทยแลนด์ ไทยแลนด์ก็แข็งแกร่งอยู่ดี ถึงแม้ผู้เล่นคนสำคัญจะหายตัวไป พวกเขาก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ไทยแข็งแกร่งมากจากแฟนบอลเกาหลี คอมเมนต์ที่ 2 ฟิลิปปลุกความร้อนแรง คอมเมนต์ที่ 3 เนปาลเล่นเหมือนกับเวียดนาม จอดรถเลยสกอร์ 0-0 คอมเมนต์ที่ 4 ไม่คิดเช่นนั้น ฉันมองว่าเนปาลตั้งใจที่จะเล่นฟุตบอล คอมเมนต์ที่ 5 ฉันมองว่าเล่นได้ดีกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 6 มีแต่แฟนบอลเวียดนามเท่านั้นที่หัวเราะที่ทีมชาติไทยทั้งที่เพิ่งจะแพ้ คอมเมนต์ที่ 7 คืนนี้เนปาลเล่นได้ดีกับไทยที่ไม่มีผู้เล่นตัวหลักยินดีด้วยไทยแลนด์ คอมเมนต์ที่ 8 ผู้เล่นเวียดนามเล่นได้อย่างยุติธรรม คอมเมนต์ที่ 9 ฉันคิดว่าคนเวียดนามควรเข้าใจประเทศไทยเป็นอย่างดีเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่มาตั้งรับการทำประตูยากแค่ไหนลาวมีอันดับที่แย่กว่าเนปาลแต่เวียดนามชนะ 2-0 เช่นกันดังนั้นคุณควรที่จะเข้าใจว่าการเผชิญหน้าทีมที่เล่นเกมรับมันยากแค่ไหนและที่สำคัญที่สุดคือทีมชาติไทยไม่มีชนาธิปเหมือนที่เวียดนามไม่มีเหงียนกวงไฮในเกมนั้น คอมเมนต์ที่ 10 ยินดีด้วยไทยแลนด์จากมาเลเซีย คอมเมนต์ที่ 11 ยินดีด้วยทีมไทยจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 12 ยินดีด้วยประเทศไทยพวกคุณเก่งมากจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 23 ไทยแลนด์ยอดเยี่ยมมากจากแฟนบอลอินโดนีเซีย และคอมเมนต์สุดท้ายเนปาลทีมบีเล่นได้ดีมากไทยแข็งแกร่งอันดับ 112 ของโลกเนปาลอันดับ 167 ของโลก เวียดนามตีข่าวใหญ่เหงียนกวงไฮค่าตัวพุ่งหวังเทียบชนาธิปสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามนะครับที่มีชื่อว่าดันเวียด รายงานมาว่าเหงียนกวงไฮค่าตัวพุ่งแพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของเวียดนามโดยตั้งสื่อของเวียดนามระบุว่าก่อนหน้านี้ค่าตัวของนักเตะเวียดนามมักถูกตั้งเอาไว้ที่ต่ำๆมากๆก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยล่าสุด Transfermarkt Web หนึ่งในเว็บไซต์ในการซื้อขายนักเตะชั้นนำของโลกที่มีข้อมูลทางด้านชุดสถิติรายละเอียดเรื่องการโอนย้ายผู้เล่น ปรากฏว่าเหงียนกวงไฮนะครับแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามที่มีมูลค่าสูงที่สุดของวงการฟุตบอลเวียดนามที่ 400,000 ยูโร ซึ่งเทียบเท่า 10 พันล้านดองโดยเหงียนกวงไฮที่ปัจจุบันมีมูลค่า 400,000 ยูโรก็คือความหวังของแฟนบอลเวียดนามทั่วประเทศที่หวังจะเทียบเท่าชนาธิปสงกระสินแนวรุก ของไทยได้ในอนาคตทางด้านทั้งความสามารถรวมถึงมูลค่าทางการตลาดซึ่งทางเฟอร์มาร์เก็ตเว็บอัปเดตข้อมูลล่าสุดชนาธิปสงกระสินที่มีค่าตัวอยู่ที่ณตอนนี้ 1,500,000 ยูโร มาเป็นอันดับที่ 1 ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับตอนนี้ต้องจับตาในอนาคตอันใกล้ถ้าหากเหงียนกงไฮ แข้งซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามถ้าหากย้ายไปเล่นในศึกลาลีกาสเปนตามที่ตัวเองวางเป้าหมายเอาไว้ก็จะเพิ่มมูลค่าค่าตัวที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนและคอมเมนต์ของเวียดนามหลังเห็นการเล่นของทีมชาติเวียดนามในเกมที่พ่ายกับทีมชาติโอมานในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก คอมเมนต์ที่ 1 ทีมชาติเวียดนามซัดเจอกับทีมชาติโอมานชุด A ก็เลยแพ้ คอมเมนต์ที่ 2 เราต้องยอมรับเกมนี้โดยไม่มีข้อแก้ตัวและไม่มีเสียใจกับมันต้องสู้ต่อไปขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ที่ 3 อย่างน้อยพวกเขาก็พิสูจน์ได้ว่ารถบัสของเวียดนามแข็งแกร่งมากยินดีด้วย คอมเมนต์ที่ 4 ไม่เซอร์ไพรส์ทีมที่ดีกว่าก็คือผู้ชนะ คอมเมนต์ที่ 5 นอนเล่นหรือรถบัสแน่ๆเลยก็เลยแพ้แค่ 1-0 คอมเมนต์ที่ 6 ขอให้โชคดีโอมานจากแฟนบอลทั่วทุกมุมโลก คอมเมนต์ที่ 7 เวียดนามคือเบอร์ 1 คอมเมนต์ที่ 8 เวียดนามไม่ได้มีฟอร์มดีและเรายอมรับโอมานเล่นดีกว่า ยินดีด้วย คอมเมนต์ที่ 8 นี่คือทีมเวียดนามบี ฮวงดิกเล่นไม่ยุติธรรมจากแฟนบอลของอิหร่าน คอมเมนต์ที่ 9 ทำได้ดีเวียดนามเพราะโอมานแข็งแกร่งกว่าแต่ไม่ได้เหนือกว่าไทย คอมเมนต์ที่ 10 หากไม่ใช้รถบัสผลลัพธ์คงจะมากกว่านี้ คอมเมนต์ที่ 11 ยินดีด้วยโอมาน พวกคุณทำให้บางทีมได้รู้ถึงความจริง คอมเมนต์ที่ 12 ขอให้โชคดีในการเล่นแมตช์ต่อไปเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 13 หลังเกมเวียดนามแพ้กับโอมาน 0-1 แฟนบอลโพสต์ภาพปิดไฟนอนทั้งเมือง คอมเมนต์ที่ 14 ยอดเยี่ยมมากโอมาน คอมเมนต์ที่ 15 สนับสนุนโอมานจากแฟนบอลเม็กซิโก คอมเมนต์ที่ 16 เขารู้ผลตั้งแต่ยังไม่ได้ลงเล่น เขาจะต่อสู้กับโอมานได้อย่างไร ยินดีด้วยนะโอมาน คอมเมนต์ที่ 17 โอมานคือทีมยักษ์ใหญ่หรือเปล่า ปกติเวียดนามแพ้แต่ทีมใหญ่ๆเท่านั้น คอมเมนต์ที่ 18 โอมานแข็งแกร่งกว่าทีมอาเซียนและผู้เล่นหลักของเวียดนามจำนวนมากไม่สามารถเข้าร่วมทีมได้ เนื่องจากโควิด ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 19 เกมต่อไปซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ญี่ปุ่นปะทะเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 20 แพ้ก็คือแพ้เรายอมรับผู้รักษาประตูโอมานเยี่ยมมาก ยินดีด้วยโอมาน และคอมเมนต์สุดท้าย เรายอมรับผลนี้โอมานเก่งกว่าทีมของเรา นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 25 มีนาคมนะครับ